สวยมากๆเลยนะครับ มองทุกครั้งก็ยังหล่อยังเท่นะ
หล่อ all the time handsome all the time.
สีเทาแลมโบ ISUZU D-MAX CAB4 HI-LANDER 1.9 Z รถปี 2023 ที่สำคัญไมล์หลักหมื่นครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันครับ ด้านหน้านะ ตกแต่งมาตัดสีเทานะครับกระจังหน้าตอนนี้เป็นสีเทานะ ตัดโครเมียมแล้วก็มีสีตัวรถเป็นสีเทาแลมโบ ดูดุดันนะ เหมือนเขี้ยวอ่ะ เหมือนแวมไพร์เลยสวยมาก ไฟหน้าโดดเด่นนะ มีไฟ Daytime Running Light แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ มาพร้อมกับไฟ LED สุดสว่างครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะ ดีไซน์รูปลักษณ์ดูดีมากๆ สีของตัวรถตัดกับสีดำด้าน แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงกระจกมาด้วย ดูทันสมัยนะครับ ถึงจะเป็นรถปี 2023 นะ แต่รถยังดูใหม่ดูสวยอยู่นะครับ รถปี 2023 เนี่ยไม่ใช่รถปีเก่านะครับ แค่ 2 ปียังถือว่าเป็นปีใหม่อยู่ สีเดิมๆเลยนะครับสวยๆไม่เคยทำมาเม็ดสปอตยังอยู่นะครับเนี่ยเดิมๆไม่สวยที่จับประตูเป็นโครเมียม มีบันไดข้างมาให้ ไฟท้ายตกแต่งดูดีมากๆเลยนะ และที่สำคัญนะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมด 4 เส้นล้อแม็กเดิมโรงงานสวยๆ ISUZU D-MAX Hi-Lander คันนี้นะ ถือว่าดูภายนอกแล้วอ่ะมันดูดีอ่ะมันเป็นตัวสูงนะครับ เวลาขับขี่ไปไหนมาไหนนะครับทำให้ภาพลักษณ์ดูดีอย่างแน่นอนนะด้วยความที่เป็นตัวสูง และสีเป็นสี Limited Edition ด้วยเป็นสีเทาแลมโบต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชันกันนะครับว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้าง เริ่มจากล้อก่อนนะครับล้อคันนี้นะครับให้มาเป็นขอบ 18 นะ มาพร้อมยางขนาด 265 60 R18 และยังมาพร้อมแม็กเดิมโรงงานที่ดูดุดันและสวยมากๆ ดอกยางเต็มๆเปลี่ยนให้ มาดูภายในกันครับ ภายในสวยนะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งดู ออปชั่นก็ครบนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะ มีในส่วนของปุ่ม control ต่างๆ ที่รถส่วนใหญ่ในปี 2025 มีครบแล้วนะ จอถึงจะเป็นขนาดเล็กหน่อยก็เป็นจอ touch screen นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แอร์นี่ยังไม่ได้ปรับอิสระซ้ายขวานะครับ ก็ดีไซน์มาได้ดีนะตามสไตล์ D-Max แต่ว่าจะดูแบบ luxury ขึ้นนิดนึง ด้วยความที่เบาะเป็นเบาะหนังด้วยทุกคนเนี่ย เป็นทรงสปอร์ตนะครับ อารมณ์เหมือนนั่งรถพวกแบบรถยุโรปนะครับ แต่ว่าเบาะเนี่ยถึงจะได้เบาะหนังอ่ะ แต่ก็ยังเป็นแบบปรับมืออยู่นะ เลื่อนขึ้น เลื่อนลงก็ยังเป็นมืออยู่นะครับ คันนี้ยังเป็นเกียร์แบบ manual อยู่นะ มีพอร์ตชาร์จ มีที่เสียบ USB มาให้แล้วก็จุดกระจายไฟ 12 โวลต์นะครับ ในส่วนของผู้โดยสารด้านท้ายกว้างขวางนะครับ นั่งอัด3เลยก็ถือว่าค่อนข้างสบายเลยนะ ตัวนี้ก็มีช่องเก็บเหรียญนะครับ มีช่องเสียบ USB นะครับ ชาร์จแบตแล้วก็มีแอร์หลังมาให้นะครับ ครบๆครับออปชั่น ถือว่ากว้างขวางดูดีนะ ในส่วนของกระบะแม็กไลเนอร์นี่ยังใหม่เลยนะ เหมือนไม่ได้ใช้งานมาเลยดูดิ โคตรใหม่เลยสวยๆก็เป็นกระบะอีกหนึ่งคันนะครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนขับขี่ไปไหนมาไหนก็ทำให้ภาพลักษณ์ดูดีขึ้นนะครับ เหมาะกับทุกสภาพถนนใช้งานในชีวิตประจำวัน ใช้งานในเมือง หรือว่าสายลุยคันนี้ก็ตอบโจทย์มาพร้อมสีเทาแลมโบนะ ต่อไปผมจะพามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์คันนี้นะครับให้มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ 1.9 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะทุกคนกำลังแรงม้าเนี่ยสูงสุดถึง 150 ม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีเลยนะครับ เอาอยู่ทุกการขับขี่จริงๆ เข้ามาดูใกล้ๆครับกล้องนี่เห็นไหมพวกจุด mark ยังอยู่นะครับเดิมๆเลยนะครับไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไม่เคยมีประวัติมาแน่นอนนะนี่น็อตเดิมๆไม่เคยไขไม่เคยขันแผ่นเพจกล้องมาก่อนแผ่นเพจเดิมนะครับสวยมากดูในส่วนของด้านซ้ายกันบ้างน็อตไม่เคยไขไม่เคยขันไม่เคยขยับรถเดิมๆสวยๆอย่างที่บอกครับเหมาะกับทุกการขับขี่ทุกการใช้งานค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะคันนี้ ต่อไปมาฟังในส่วนของราคากันบ้าง ราคา ISUZU D-MAX CAB4 HI-LANDER 1.9 Z คันนี้นะ ออกใหม่ป้ายแดงนะครับ 900,000 กว่าเลยนะ แต่ว่าวันนี้ครับ จอดที่อารยะยนตกิจ 689,000 บาท ประหยัดไปกว่า 300,000 นะครับทุกคน และที่สำคัญนะ ถ้าออกป้ายแดงใช่ไหม เราต้องใช้เงินดาวน์เป็นแสนด้วยนะครับ แต่ว่าถ้ารถมือสองที่นี่นะครับ ถ้าคุณเครดิตดีนะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินเป็นแสนมาออกรถนะครับ หรือว่าถ้าเครดิตไม่ดีก็ไม่ได้ใช้เงินเป็นแสนเหมือนกัน วางดาวน์แค่ 30,000 บาทเท่านั้น ที่สำคัญนะ ผ่อนเพียง 11,000 บาทตลอดสัญญาครับ นี่ออกป้ายแดงนี่ผ่อนเยอะนะ 14,000 15,000เลยนะครับ และที่สำคัญนะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปไมล์ครับน้อยมาก เลขไมล์อยู่เพียง 45,000 กิโลเมตรแม่เจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมากๆครับสี Limited Edition สวยๆ ยกสูงอย่างนี้ ราคาดีไมล์น้อยที่สำคัญปี 23 ปีใหม่ด้วย ถ้าใครชอบนะครับ ผมจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลามีฝ่ายขายคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ยิ่งติดต่อมาจากคลิปนี้นะ ยิ่งได้ของแถมเพียบนะ รถจากอารยยนตกิจผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากบริษัทชั้นนำของประเทศไทยและขนส่งนะครับ รถทุกคันที่เอามารีวิวที่เอามาวางขายของอารยะนะ คุณภาพทุกคัน และถ้าคลิปหน้านะครับอยากดูคันไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน อารยะยนตกิจครับสินค้าคุณภาพหัวใจบริการครับ